สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว กิ๊บTagiนะคะ มา unbox ไปด้วยกันค่ะ ได้มาจากเพจของ Tagi โดยตรงนะคะ ในแอปส้มนะคะ Shopee ปิ้ง ดูด้านในนะคะ นี่คือกล่องนะคะ นี่เป็นกิ๊บลายปลาดาวสีชมพู อันนี้เป็นยางนะคะ เอายางออกก่อน กล่องนี้เป็นกล่องไม้ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆ อันนี้เป็นโลโก้ ตอนนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ด มาแกะกันค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ฟิวเป็นถุงผ้านะคะ เขียนว่า Tagi มันก็มีกลมๆ ดูด้านในค่ะ ว้าว นี่คือกิ๊บนะคะ ด้านในไม่มีอะไรนะ มาในถุงซิปล็อก มาดูกิ๊บกันค่ะ อืม สีชมพู มีคริสตัลวิงวิง แล้วก็เหมือนจะมีสติกเกอร์ติดมานะ อันนี้ มาดูด้านหลังค่ะ อ่า ด้านหลังเป็นกิ๊บ เป็นแบบนี้ ตรงนี้จะเขียนว่า Tagi นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้เขียนว่า Tagi แน่นพอสมควร น่ารักมากๆค่ะ ใครสนใจก็ไปตามกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ